สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในเรื่องวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวต่อตอนล่าสุด ที่ในเนื้อหาในตอนนี้นี่ก็จะมีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้น ซึ่งหนึ่งในเรื่องราวพวกนั้นที่มันได้มีการเกิดขึ้นมาเนี่ยนั่นก็คือเรื่องราวที่ว่าจู่ๆคุมะเขานั้นก็ได้วิ่งออกไปโดยที่ไร้จุดหมายแต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยมันกลับมีเรื่องราวสำคัญที่ดากอนและก็ไอวานคอฟที่จู่ๆพวกเขาทั้งคู่เนี่ยก็ได้พูดออกมานะว่าในตอนนี้เนี่ยการต่อสู้ของคณะปฏิวัตินั้นกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ซึ่งเรื่องราวของคณะปฏิวัติก่อนหน้านี้เนี่ยก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยเรื่องราวอะไรมากใช่ไหมฮะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็จะมีเหตุการณ์การย้อนอดีตที่บอกนะว่าเวก้าพังและก็ดากอนเนี่ยพวกเขานั้นเคยเจอกันมาก่อนแล้วก็เหตุการณ์ในครั้งนั้นมันทำให้เราได้รับรู้นะว่าดากอนเขานั้นก่อตั้งคณะปฏิวัติขึ้นมาก็เพราะว่าเขาเนี่ยได้เห็นเหตุการณ์บัตเตอร์คอที่โอล่ามันก็เลยกลายเป็นชนวนที่ทำให้ดากอนก่อตั้งคณะปฏิวัติขึ้นมาเพื่อต่อสู้กับเผ่ามังกรฟ้าและก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องราวที่พวกดากอนเนี่ยจู่ๆเขานั้นก็พูดออกมานะว่าพวกเขาเนี่ยจะประกาศสงครามกับเผ่ามังกรฟ้าก่อนที่จะมีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวข่าวซาโบการช่วยคุมากลับมาหรือแม้กระทั่งก่อนหน้านี้เนี่ยที่ซาโบนั้นติดต่อกลับมาแล้วก็จะมีเหตุการณ์ที่ลูเซียที่จู่ๆที่นั่นนั้นก็ถูกทำลายด้วยฝีมือของท่านอีมนะฮะมันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ทำให้เราเห็นว่าในตอนนี้เนี่ยมันเริ่มได้มีการปูเรื่องราวเกี่ยวกับคณะปฏิวัติและก็เรื่องราวเกี่ยวกับท่านอิมที่อยู่เบื้องหลังห้าผู้เฒ่ามันก็เลยเกิดความน่าสนใจขึ้นมานะว่าการที่พวกดากอนพูดออกมานะว่าการต่อสู้ของคณะปฏิวัตินั้นกำลังจะเริ่มต้นขึ้นมันจะหมายความว่าอีกไม่นานหลังจากนี้เนี่ยคณะปฏิวัตินั้นกำลังจะเปิดสงครามกับเผ่ามังกรฟ้าหรือไม่เพราะว่าด้วยความที่ว่าก่อนหน้านี้พวกดากอนนั้นก็ได้พูดชัดเจนว่าพวกเขาเนี่ยมีศัตรูนั่นคือเผ่ามังกรฟ้าซึ่งเผ่ามังกรฟ้านั่นก็อยู่ที่แมริจัวพร้อมกับห้าผู้เฒ่าแล้วก็ท่านอิมที่อยู่ที่นั่นมันก็เลยเหมือนกับว่าการประกาศในครั้งนี้เนี่ยมันจะเป็นการประกาศสงครามที่มีบอสใหญ่นั่นคือท่านอิมนั่นเองนะฮะเพราะว่าถึงแม้ว่าตัวตนของท่านอิมเนี่ยจะเป็นความลับก็ตามเนี่ยแต่ว่าด้วยความที่ว่าเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ซาโบเขานั้นก็ได้ติดต่อมาแล้วก็บอกนะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขานั้นเห็นใครบางคนที่นั่งอยู่บนบัลลังก์แห่งความว่างเปล่าเพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าในตอนนี้พวกคณะปฏิวัติเนี่ยพวกเขานั้นได้รับรู้ถึงการมีตัวตนของท่านอิมแล้วนะฮะมันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะว่าถ้าเกิดดากอนนำทัพคณะปฏิวัติได้เปิดฉากสงครามกับเผ่ามังกรฟ้ามาจริงๆเนี่ยนั่นมันจะหมายความว่าการปรากฏตัวของท่านอิมและการต่อสู้ของท่านอิมเนี่ยมันจะมาเร็วขึ้นแล้วก็เปิดฉากไวขึ้นหรือไม่เพราะว่าด้วยความที่ว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีเหตุการณ์ที่หนวดดำและก็ลอเนี่ยได้มีการต่อสู้กันแล้วก็แย่งชิงโลพนิกีฟกันใช่ไหมฮะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยกลับมีการปูเรื่องราวเกี่ยวกับคณะปฏิวัติซะงั้นมันก็เลยทำให้ในตอนนี้เรื่องราวเกี่ยวกับหนวดดำและก็ท่านอิมเนี่ยมันเริ่มมีความน่าสนใจแล้วนะว่าตกลงว่าใครเนี่ยจะเป็น last boss ที่ลูฟี่เนี่ยจะได้ต่อสู้ด้วยกันแน่เพราะว่าถ้าเกิดเป็นหนวดดำนั้นก็จะไม่น่าแปลกใจนะฮะเพราะว่าด้วยความที่ว่าหนวดดำนั้นกำลังชิงโลพนิกีฟเนี่ยมันก็น่าจะหมายความว่าหลังจากนี้หนวดดำและก็ลูฟี่พวกเขาทั้งสองคนนั้นก็ต้องต่อสู้กันแล้วก็แย่งชิงโลพนิกีฟก็สุดท้ายใช่ไหมฮะแต่ว่าในเนื้อหาในตอนล่าสุดนอกจากที่เวก้าพังนั้นจะรู้จักกับดากอนมันยังมีเรื่องราวที่ได้มีการเปิดเผยด้วยนะว่าดากอนเนี่ยเขานั้นเคยชวนเวก้าพังนั้นเข้ากลุ่มของเขามาแล้วแถมในตอนนี้ดรเวก้าพังตัวจริงเนี่ยก็ยังขอร้องให้ลูฟี่นั้นพาเขาออกไปจากกออี้เคสอีกด้วย มันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะเวก้าพังเนี่ยเขานั้นต้องการจะให้ลูฟี่นั้นพาไปไหนเพราะว่าในตอนนี้เวก้าพังเนี่ยเขานั้นก็ถูกหมายหัวโดยรัฐบาลโลกเพราะรู้เยอะเกินไปนะฮะเพราะฉะนั้นสถานที่ที่เวก้าพังนั้นจะปลอดภัยที่สุดเนี่ยในตอนนี้ก็จะมีสองที่นั่นคือการอยู่กับคณะปฏิวัติหรือไม่ก็จะเป็นการเดินทางไปเอลบาฟกับลูฟี่แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเรื่องราวของเอลบาฟแล้วก็เรื่องราวของคณะปฏิวัตินั้นมาบรรจบกันอะไรจะเกิดขึ้น เพราะว่าในตอนนี้นอกจากเวก้าพังที่จะขอให้ลูฟี่นั้นพาออกไปเนี่ยก็จะมีเรื่องราวของบอนนี่นะฮะที่เธอนั้นจะมาขอให้เวก้าพังนั้นช่วยเหลือคุมะมันก็เลยยิ่งเป็นการตอกย้ำนะว่าหลังจากนี้พวกลูฟี่เนี่ยถ้าเกิดพวกเขานั้นพาบอนนี่แล้วก็เวก้าพังนั้นขึ้นเรือไปด้วยเนี่ยโอกาสหลังจากนี้ที่ลูฟี่แล้วก็ดราก้อนนั้นจะได้เจอกันนั้นจะมีโอกาสสูงมากนะฮะ และถ้าเกิดว่าเรื่องราวนั้นเป็นไปตามนั้นการปูเนื้อหาเกี่ยวกับดราก้อนแล้วก็คณะปฏิวัติที่กำลังจะเริ่มการต่อสู้นั่นก็หมายความว่าโอกาสที่ลูฟี่และดราก้อนนั้นจะได้เจอกันและหลังจากนั้นเนี่ยพอลูกคู่นี้นั้นจะมีโอกาสได้ร่วมมือกันเพื่อต่อสู้กับเผ่ามังกรฟ้าหลังจากนี้นี่ก็จะมีโอกาสสูงมากซึ่งมันก็แน่นอนนะว่าถ้าเกิดเรื่องราวนั้นเป็นไปตามนั้นเนี่ยมันก็น่าจะหมายความว่าการต่อสู้ในครั้งนั้นกองเรือกลุ่มหมวกฟางและก็คณะปฏิวัตินั้นก็จะได้เข้าร่วมด้วย และเรื่องราวพวกนั้นก็อาจจะหมายความว่าบอสใหญ่ที่ลูฟี่น่าจะได้ต่อสู้ก่อนเนี่ยมันอาจจะเป็นท่านอิมและเผ่ามังกรฟ้าก็เป็นได้นะฮะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าคำพูดของหนวดขาวก่อนหน้านี้เนี่ยเขานั้นก็ได้พูดชัดเจนนะว่ารัฐบาลโลกจะต้องเจอกับศึกใหญ่หลังจากที่มีคนเจอวันพีชมันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ว่าก่อนที่คณะปฏิวัติเนี่ยจะได้เจอกับท่านอิมในตอนนั้นพวกลูฟี่นะฮะพวกเขาเนี่ยอาจจะได้มีโอกาสไปที่ราฟเทลก่อนหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรื่องราวนั้นเป็นไปตามนั้นเนี่ยมันก็จะมีโอกาสสูงมากที่ก่อนที่ลูฟี่และกดราก้อนจะได้ต่อสู้กันท่านอิมก่อนหน้านั้นลูฟี่นะฮะคราวนั้นจะต้องต่อสู้กับหนวดดำเพื่อแย่งชิงโลกพันธิกิฟก่อนก็เป็นได้ แต่ว่าด้วยความที่ว่าเรื่องราววันพีชในตอนนี้เนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นนั้นก็จะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นก็คงต้องมารอดูกันนะว่าหลังจากนี้เนี่ยลูฟี่นั้นจะได้ต่อสู้กับท่านอิมพร้อมกับคณะปฏิวัติหรือไม่ยังไงเรื่องราวพวกนี้เราคงต้องรอติดตามรับชมกันนะฮะ โอเคแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ๆช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ